การงานอันมีคุณ ได้มานุ่งขาวห่มขาว แสดงตนเองเป็นนักบวช เรียกว่ามามอบอัตภาพร่างกายถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้พระองค์จะทรงดับขันธ์เข้าสู่พระปรินิพพานไปนานแล้วก็จริงอยู่หรอก เราต้องทำจิตเสมือนหนึ่งว่า เราได้ ปฏิบัติธรรมกรรมฐานอยู่ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญของเรา เพื่อจะได้ บรรลุธรรม ปฏิบัติสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเพื่อทำให้แจ้ง ซึ่งพระนิพพานนี่ความหมายของพวกเรานะ ไม่ใช่มาทำพอเป็นพิธีเฉยๆหรือมาบวชและสนุกสนานกัน เฮฮาล่าเริงเหมือนกับเราไม่ได้บวช ถ้าเราใช้ชีวิตแบบนั้น เรียกว่าอลัชชี อลัชชีคือผู้ไม่มีความละอายต่อบาป และเป็นชีนี่คือ เป็นผู้มีความละอายต่อบาป มีอะไรแล้วก็ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไป คนที่รู้ก่อนก็แนะนำคนที่มาใหม่อะไรทำนองนี้ คือว่าบวชเป็นชีต้องมีอารีด้วย ดีชีจะสวยก็เพราะว่า ทำ ตามกฎระเบียบของแม่ชีเหรอ ต้องมีศักดิ์ศรี ในความเป็นแม่